บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไม โอ้ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย ให้แทนหัวใจ ช่วยกันผสมรวมครับพี่น้องครับ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาส ที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลา ที่เธอจะเห็นใจ ขุนแผน ขุนแผนจะไปออกรบ พกถุงยางไปด้วย เพื่อวันนี้จะได้ออกรบ ก่อนจะไปก็หาสีภรรยา ที่อยู่ข้างร้าน บะหมี่ ของพี่นงชัชชาติ ร้องเรียกสีภรรยาว่า อ้ำพัชราภาเอ้ย พี่จะด่วนไปก่อนแล้ว ทั้งเกตแก้วพิกุลยี่สุนสี จะโรยร้างไปพร้อมกับหงทอง285เลดเลเบิลรีเจนซี่ จะมีเอ้ย อีกกี่ปีจะมาพบ รากไม้จะต่างหมองงอนอนาถ ดาวดาจะต่างใต้หน้าใจหาย เข้าห้องน้ำ งูเหลือมฉกกระเจียวหัวทิ่มตาย น้ำตาตก พลังพลาย กระจาย หลง บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวบ๊อบบี้นี้
ครับผมว่ายังไงครับพี่ปูครับ
เขาไม่หลายใจ
เย้ ครับ
จะให้ทำไง โอ้ โอ้ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนถึงเรียกจริงจัง หนีเมียเที่ยวส่ง8 ครั้ง เมียจะได้สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย ให้แทนหัวใจ พี่น้องเอ้ยช่วยกันผสมโรงหน่อยโว้ย คอยจะคอยจะรอจะคอย ตกหลุมมาตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลา
ที่เธอจะเห็นใจ
ขอบคุณมากครับ
พี่ปูร้องเด็กชาย
เพลงต่อไปนะ ขอเชิญน้องบอยมาไอตีอันนี้หน่อยฮะตีไอ้กล่องเนี่ยได้ไหม ได้ไหม เฮ้ยมือกลองตีไม่ได้ไง
พี่ร้องเด็กชายรามีได้ไหมไม่ได้วะไม่ได้
แกจะไปทางไหน แกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ้า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ้า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ้าเพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน ร้องเป็นบทเพลงให้นึกถึงความหลัง จำได้ไหมในวัยมันเราเป็นอย่างไรบ้าง คุยทั้งคืนทั้งวันคุยกันไม่มีระอา ฉันเมาแล้วอ้วกเหมือนหมาก็ยังคอยเช็ดให้ แกเดินรวมเคียงคู่อยู่กับฉันเราสู่ตาย แล้วแกก็ต้องมาจุมตีนตาย ร้องคำหยาบยัน ว่าเราแรงภายสมองมาฉันฟังทั้งน้ำตา ว่าเราแรงภายสมองมาฉันฟังทั้งน้ำตา โอ้เพื่อนเอ๋ยอยากย้อนเวลาเหลือเกิน ความผิดครั้งนี้ฉันจะชดใช้อย่างไรดีเพื่อนเอ้ย แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ๋า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน แกเดินรูปเคียงคู่อยู่กับฉันเราสู่ตาย แล้วแกก็ต้องมาจมตีนตายพร้อมคำหยาบยัน ว่าเราแรงพายสมองมาทั้งพังทั้งน้ำตา ว่าเราแรงพายสมองมาทั้งพังทั้งน้ำตา โอ้พี่ดาเอ๋ย รู้สึกหิวแล้วเหลือเกิน หิวขนาดนี้จะหาเหล้ากินที่ไหนดี โอ้พี่อาร์ตเอ๋ยคิดถึงความแสนเหลือเกินนะ ขนาดนี้ ยังไงดี แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ๋า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ๋า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน ดาดาดา ดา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  ดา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  ดา
เฮ้ยเล่าขัดต้องเล่า
นี่ก็
เพลงเสียเยอะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับ ผม ไม่เคยมา แบบนี้เลยอ่ะ แล้วก็ไม่เคยมาสัมผัสกับพี่ปู พงษ์สิทธิ์ครับ
ครับผม
โคตรเหมือนนะ
โคตรโคตรใช่ไหมฮะแบบโคตรโคตรเลยใช่ไหมฮะ
เฮ้ยพี่น้องฟังไหมพี่น้อง
พี่น้องไม่ได้มาครับตอนนี้ ขออนุญาตร้องเพลงคู่กับพี่บ๊อบบี้สักเพลงครับ
ทำไมเธอ จึงไม่เหมือนเก่า ทำไมเธอจึงไม่รักเรา ทำไมเธอจึงมอบทุกอย่าง ให้กับเขา ทำไมเธอจึงอารมณ์ดี ทั้งที่ฉันกำลังเศร้า ทำไมเธอจึงมอบทุกอย่าง ให้กับเขา เพราะวันนั้นคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลอกล้านเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย ตั้งนานแล้ว
บอกรักกลายเป็นคำหลอกลอน คำโอดโอนกลายเป็นคำให้รำคาญ ตัว หน้าเธอ เหมือนของเสียทาน ปรากฏตัวให้เธอเห็น ที่ใด เธอร้อนใจรีบทักทายแล้วเดินผ่าน ไม่มีแล้วที่ความสุข ตลอดก โอ้โห เพราะว่าฉันคือวิญญาณ ทุกข์ทรมานหลอกลวงเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ เรา
พี่ปูพี่เสกบ้างพี่ปูพี่เสก
นี่คือตัวชงตลอดเลย <laughs> คือแบบมึงมันจะไม่ให้กูกินเหล้าดีๆเลยเหรอพี่
ชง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 พี่ปูพี่เสก
ให้พี่บ๊อบไปนั่งพี่บ๊อบได้พักครู่หนึ่งได้นะฮะ
เดี๋ยวพี่
ครับ โอ้ยแก้วเสียวันนี้
พี่เล่นพี่เสกให้หน่อยเสกโลโซเล่นได้อยู่ไหม
แก้วเสียเสียว่ะ
จำ
แก้วของยูไซ
แต่ว่าพี่เล่นก่อนนะ
เสียงอยู่ใส
สวัสดีครับไฟครับผม
โอ้ยเขาคือว่าสีบ่มาแล้วมื้อนี้เขามองแต่ว่าเขาบ่มาเนาะ
มักเพลงนี้
ที่จริงแล้วคนเขาสีมาเนาะที่ว่าก็บอกว่าไม่มีเหล้ากินเขาไม่ว่าเราเนี่ย
ไอ้บอกว่าจะมาฟังเลย
ไอ้บอกแล้วเจ้าว่าฟังสาวผู้ครั้งเพลงรัง อย่าลุกถึงว่ากี่กอง พอเถิดมองแล้วเป็นจังได้ สิ่งมอเตอร์ไซค์อ่านเกียง รักจะไปกินแล้วเป็นไฟ ไปเบิ่งมองเราเยี่ยมองได้ น้ำจึงไหลออกนา ขอเสียงกรี๊ดให้บ่อยๆนะ
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ
โอ้ยเป็นธุรกิจตัวเดียวเนาะ
เล็กๆน้อยๆครับ
ครับผม
คือบุคคลทางนี้บุคคลคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาครับเป็นคนบ้าครับผมโอ้ขอบคุณครับ พิเศษนะครับ
เป็นบุคคลไม่ธรรมดาครับหลายเสียงมากๆเลย
เป็น
ถ้าเป็นเพื่อนผมถ้าไม่รู้จักกันผมก็ไม่อยากจะคบแต่นี่เป็นเพื่อนแล้วก็เลยโอเคไม่เป็นไรคบได้
โอ้คือคนหลายเสียงนี่เขาบอกคนไม่คบไม่ได้ใช่ไหมนะ
ครับผม
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่สามารถ เลียนแบบได้ทุกเสียง ยกเว้นเสียงเจ้าของเอง ครับเสียงเจ้าของเองพี่ทอฟฟี่เคยบอกแล้วเสียงมึงเป็นไง
ผมอยากฟังเพลงนี้ครับเพลงของคุณเสกโลโซ
เพลงอะไรฮะ มองเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตาไรๆยังฉัน เมาเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย
ปล่อยไฟกันมากปล่อยไฟปล่อยไฟ
เมียว่าคน ที่มาสอบเธอ
นี่พี่เสกดีกว่า
จะเสนอสักกี่มากไหน เปิดให้ฉันเข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ
พี่ปูครับสวัสดีครับ
แม้เส้นทาง ของเราต่างกัน แต่ว่าฝัน ของฉันติดดิน แกก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ
พี่เสกครับ
มาว่าคนที่มองเข้ามา จะว่าฟ้า ว่าเพลิง
เอาไปป้ายสวัสดี
ไม่ค่อยเชียร์ที่ไม่บอกเธอก็ไม่เป็นไร
ปล่อยป้ายยังอยู่
ก็เพราะว่าฉันชอบเธอตั้งแต่เรียกเจอ แต่ไม่กล้าบอก
พี่เสกมาแล้วพี่เสก
รู้ว่าเธอ นั้นจะมาหลอก คนบ้านนอกอย่างฉัน
ยาวไป
สมมุติเอานะ ว่าฝันเป็นจริงว่าบ่าวว่าเธอมีใจให้กัน
สวัสดีนะแอดคาราบาวครับ
ไอ้นานแค่คิดว่าใจยังสั่น จริงๆนะเธอ
นะแอดยังอยู่นะ พี่เสกครับพี่เสก
ก็เพราะว่าฉันชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอก
แอดคาราบาว
รู้ว่าเธอนั้นจะมาหลอกคนบ้านนอกอย่างฉัน โอ้ย อันนี้ต้องเริ่มใหม่ไหม
สมมติเอานะสมมติเอานะ
สมมตินะ
สมมติเอานะผมขอพี่ปู พงษ์สิทธิ์
สมมติเอานะ ว่าฝันเป็นจริง ก็แบบว่าเธอ มีใจให้กัน ขนาดแค่คิด หัวใจยังสั่น จริงๆนะเธอ
ปล่อยไฟทักทายพี่น้องหน่อยครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดี
ปรบมือ
ขอบคุณสำหรับพี่ๆนะบนด้วยนะครับ ผมเห็นผมร้องเพลงแล้วก็เห็นพี่เขายิ้มผมก็ชื่นใจนะครับเพราะว่าตอนที่ผมนั่งเนี่ยผม มองโต๊ะนี้หลายครั้งมาก
มองทำไมครับมองทำไม
นะผม ก็บอกเขาอะไรจะไปอะไรเคลื่อนออกมาหรือเปล่าแล้วนะแต่ว่าผมพอผมร้องเพลงแล้วก็พี่ มีรอยยิ้มก็ชื่นใจนะ
โต๊ะนู้นด้านบน
ครับ
FC คุณเก่งลายพรางนะใช่ไหมครับ
อ๋อรู้ได้ไงฮะรู้ได้ไง
เมื่อกี้ลงไปถ่ายรูปแล้ว
อ๋อครับผมครับผมนะอ้าวไหนๆถือว่าเราวันนี้ถือว่ามีหลายโต๊ะหลายท่านที่มาร่วมวันนี้นะคุณพี่อยากฟังเพลงพิเศษเลยฮะ สักเพลงหนึ่งนะ ขอเพลงได้นะฮะขอเพลงได้นะ อะไรก็ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยผมไปทุกที่แล้วอะไรก็ได้อะไรก็ได้
เดี๋ยว
อะไรฮะ
แก้วนี้มันแก้วเบียร์ตัวนี้ โอ้ยไอ้กินเราละเอาแก้วใหม่ให้พี่เหล้าโซดาให้พี่หน่อย หนึ่งงานเพลงนี้ครับผมก็ไม่เคยฟังนะผมไม่เคยเล่นกับเขาแบบนี้นะครับไม่เคยเลย
ครับ ฮะอันนี้คือครั้งแรกนี้ฮะครั้งแรก
แล้วก็ไม่คิดว่าอยู่ดีๆจะได้มาเล่น ปกติแล้วต้องมานั่งกินเหล้ามานั่งสังสรรค์แบบนี้นึกออกไหมครับแต่ว่านั่นแหละครับป่าดันพี่ทอฟฟี่บอกว่า
สุดยอดมากครับผม
วันนี้ต้องจัดขึ้นมา
ครับ
และอีกหนึ่งเสียงที่ผมยังไม่เคยฟังเลยผมอยากจะได้ยินครับ
ฮะ เดี๋ยวผม ดูเนื้อก่อนนะ เพราะมันนานมากเพลงนี้
ตะเกียกตะกายทุ่มเท ทุ่มเทเธอทุกอย่างแม้รักของเราจืดจางช่องว่างตรงกลางหัวใจ ฝุ่นตาเติมเติมหัวใจ ให้ไปแต่ใจของวัน เห็นรักลงลงทุกวัน ช่องว่างไม่เต็มสักที เธอมันไปแต่ใจของเธอไม่ยอมรับ เคยจะไปแต่ใจของเธอไม่ยอมทิ้ง เธอไม่เคยแต่ใครก็ใครก็คนนั้น
เราเรา
ฉัน ก็เพียงแสง โอ้ เธอ หัวใจ
2 วันนะมึงต้องแจกจ่ายแดกให้หมดใน2 วันนะถ้าอย่างนั้นมันเละแล้วปลาร้าแล้ว
เคยความลงลอยตามสายลมน้ำของคนไร้ไป แค่เธอพอใจ ปลิวไปใน ไม่พักเลยหัวใจมันไม่รักเลย
ปอยฝ้ายยังอยู่นะครับ
ลิ้นจุกคอ
ปรบมือครับผม
ข้างไหนครับ
แก่ง่ายตายยากสนใจไหมครับ
นี่
งานเพลงของคุณดักครับ